สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผมพี่ๆ FC ในกลุ่มนะครับหรือว่าในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับค่ำคืนของวันที่ 24 นะครับเมษายน 2566 นะครับผม เมื่อคืนนี้นะครับผมก็ยินดีกับ พี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับเนาะ นะครับก็ถือว่าแนวทางเมื่อคืนนี้สุดปังมากๆนะครับพี่ๆเนาะใช้คำว่ามาเด้งๆนะครับมาเด้งๆนะครับทั้ง3รอบเลยนะครับ ทั้ง3รอบเลยนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีพี่ๆหลายท่านเลยที่มีโชคเนาะนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับ ลาวสามัคคีผมให้3กับ9นะครับรูด9นะครับเสียดายในรอบนี้ให้รูดตัวผิดเนาะนะครับ303กับ83นะครับผมถ้าใครเอา3ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่0383นะครับส่วนตัวเจาะของเราเข้าที่30ตัวกลับนะครับ รอบแรกของเรานะครับผม <coughs> ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับผมให้0กับ4ไปนะครับ ผลที่ออกนะครับผมเนาะ484กับ54นะครับ สองรอบแล้วนะครับพี่ๆรูดตัวผิดนะครับผมเนาะแต่ว่าของเรามาตัวเจาะนะครับมาที่45แล้วก็54นะครับแล้วก็48ในตัวเน้นนะครับ84มาในตัวกลับหมดเลยนะครับใครเอา4ไปวิ่งหรือไปรูดมาเด้งๆนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับมาสายเจาะเนาะ ส่วนหวยลาว VIP นะครับผมให้3กับ9นะครับรูด9นะครับผลที่ออก299กับ92นะครับพี่ๆใครวิ่งรูดที่9นะครับเข้าไปที่เด้งๆนะครับแล้วก็92ตรงๆนะครับพี่ๆนี่เลยเนาะ สายรูดก็มา99นะครับผม เสียดายนะครับพี่ๆเนาะใครจะไปคิดว่า เขาจะมาเลขเบิ้ลนะครับ3ตัวนะครับน่าเสียดายนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับใครมีโชคนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจน้องแอดได้นะครับหรือว่าท่านใดนะครับ สนใจเข้ากลุ่มนะครับแนวทางก็ 0822091054 นะครับผมเนาะยินดีต้อนรับนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อเลยนะครับผม วันนี้นะครับรอบแรก ที่ผมได้นะครับ ผมได้2แล้วก็8นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข8นะครับผม ประกบคู่20 23 24 80 82 84นะครับ3ตัว284นะครับผม 84เนาะ82แล้วก็24นะครับผม ส่วน ลาวสามัคคี VIP นะครับผมได้3แล้วก็9รูดไปที่9นะครับ ประกบคู่34 35 38 94 95 98นะครับผม3ตัวให้ไปที่395นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนหวยลาว VIP นะครับหวยลาว VIP ผมให้4แล้วก็8นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข4 82 86 89 42 48 49นะครับเม็ดเดียวให้ไปที่842นะครับผม ในตัวเน้นนะครับ42เนาะ48แล้วก็82นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทาง ลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ อาจจะมาเด้งๆทั้ง3รอบเนาะแต่วันนี้อาจจะไม่มาก็ได้นะครับเนาะถ้าชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆก็ผมขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้ขอให้มีโชคทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ